โอ้ สวัสดียามเช้าค่ะทุกๆคน ฝนตกนะคะทุกคน พี่ณีก็อาบน้ำสระผม ผมก็ไม่มีเวลาแห้งเพราะไปหาหมอ หมอนัด9 โมงเช้านี่8 โมงเช้านะคะทุกคน ฝนตกเยอะมาก ไป หมอให้ยาครั้งที่3 อากาศก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่หรอกก็จะมีลม ฝนมานะคะเป็นบาง ช่วง ก็ต้องทำการเดิน อันนี้เราจะเดินไปขึ้นรถไฟ พี่ณีจะเดินไปขึ้นรถไฟนะคะทุกคน เพราะว่า ถ้าเรา <coughs> จะไปขึ้น <laughs> ต้นไม้ ฝนตกแรงค่ะ ตอนนี้ก็ค่อยๆเบาๆลง ตอนแรกว่าจะขึ้นรถเมล์หน้าบ้าน แต่ตอนนี้พอขึ้นรถเมล์แล้วมัน เราก็จะต้องเดินไกลเนาะ แต่นี้เราไปขึ้นรถไฟก็เดินถ้าคิดว่าก็จะเดินเดิน พอๆกันอ่ะเนาะ พอเลือก พี่ณีเลือกตอนเช้าเพราะอะไร เพราะว่า เราไม่ต้องนอนคลินิกเนาะ ไม่ต้องนอนที่โรงพยาบาลเพราะว่าเขาจะมีคิวเช้านะคะ ที่ไปให้ยาทางเส้นเลือด แล้วก็ ช่วงเย็นก็จะมี ช่วง5 โมงเย็นเนาะ4 โมงขึ้นไป บางทีก็ช่วง6 โมงเนาะ6 โมงเย็นอะไรเงี้ย พี่ณีก็เลือกเช้า ถ้าเลือกเย็นนะ ถ้าเกิดว่าฝ่าจะให้ยาเสร็จก็ 3-4 ทุ่มเราก็เพลียเนาะ ก็กลับบ้านได้ แต่ ถ้าหน้าหนาวพี่ณีก็นอน ทุกคนดู ข้างหน้าเนาะ ก็ยัง ไปไม่ถึงไหนเนาะมันเฉอะแฉะ โอ้ลมนะคะลม เราก็จะปลิวเนาะ <laughs> ก็ช่วงเช้า 8 โมงเช้านะ พี่นีก็ จะเดินไปอ่ะ คนดู เฉอะแฉะ ทางเขาก็ทำเนาะ ใบไม้ก็เริ่มปลิวนะคะ ฝนตกก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่ามันแห้ง แล้ง ปีนี้เราก็ไม่ได้ถึงจะร้อนก็ร้อนไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน ถึงจะร้อนก็ร้อนไม่เท่าไหร่ เราก็เกือบถึงละ เราก็เดิน มาถึงสถานีรถไฟพี่นีก็ไม่เคยดูเวลาเนาะ ไม่เคย ดูเวลารถเลยเนาะ <laughs> ถ้าไปสายก็ จะหุบร่มก่อน แล้วก็ผมก็กระจงกระเจิงนะคะทุกคน เดินก็ต้องระวังลื่นนะทุกคนนะ เพราะว่า เกาะก่อนนะ เดินเร็วก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวลื่น ฝนตกน้ำก็จะไหลอย่างนี้นะคะทุกคน พี่นีก็จะไปซื้อตั๋ว เด็กๆเขาก็วิ่งกันจึ๊กจึ๊กจึ๊ก สมัยก่อนเนาะ ตอนขาพี่นีเดินไม่ได้นะมันปิวเนาะ ขาปิว คนก็คิดว่าพี่นีจะเตะเขา <laughs> ตอนลงบันไดตรงนี้นะทุกคน พี่นีก็ จะไปซื้อตั๋วเนาะ ว้าว รถของเราก็จะ ซื้อตั๋วก่อน ผมเปียก ตอนนี้ ไปให้ยาครั้งที่3นะคะทุกคน อันนี้พี่นีก็ จะซื้อตั๋วนะซื้อตั๋วเนาะ กดตั๋วรถ มันทำไมแพงกว่ากันนะ เฮ้ย รถมา วิ่งขึ้นรถก่อน ทันไหมเนี่ย เอา เหลืออีก1 นาทีรถมา ฝนตก รถมาละ รถมาแล้วนะคะทุกคน โอ้โห คนเยอะมากนะคะทุกคนแน่นเลยอ่ะ คนเยอะมาก คนเยอะมากนะทุกคน เพราะว่า มันเป็นเวลาเขาไปทำงานกันเนาะ ทำงานที่โลซานทำอะไร
Prilly-Malley.
เราก็มาถึงโลซานแล้วนะคะขึ้น รถไฟก็ประมาณ 5-4 นาทีนะคะทุกคน จากเมืองที่พี่นีอยู่
C'est toujours la même
คนเยอะมากนะทุกคน คนเยอะมาก เพราะว่าเป็นเวลาเขาไปทำงานกัน เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ มาถึงละ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะทุกคน ก็จะทั้งคนกลับจาก holiday ไป holiday ทำงานนะฝนก็ตกนะคะ ช่วงเช้านะคะ มันก็จะมีบีบแตรก็ทั้งรถส่งของเนาะ ส่งอาหาร อันนี้ฝนตกก็ยังโอเคอยู่นะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นเรื่องว่าหิมะตกหน้าหนาวนะพี่นีก็เช้าแบบนี้เนาะ ถ้าเราเช้าแบบนี้เราก็จะเป็นอะไรที่ห่อหุ้มยากนะสำหรับคนที่แขนขาไม่ค่อยมีแรงเนาะ โอ้ ทั้งรถเมล์รถไฟนะ คนแน่นมากนะ ดีที่พี่นีได้นั่งแปะ คนลง ไปนั่งแปะพอดี แต่มันก็ไม่ไกลหรอก การที่ใช้ชีวิตเนาะอยู่ต่างประเทศนะทุกคน เรามีเวลาหน้าหนาวน้อยเนาะหน้าร้อนน้อย หน้าหนาวจะเยอะเนาะ ยิ่งหน้าหนาวเนาะคนจะต้องลุกขึ้นบางคนตี 5เนาะ6 โมงแล้วแต่กำหนดงานเนาะว่าเราจะเข้ากี่โมง ก็จะเป็นชีวิตที่เร่งนะ พี่นีก็ใกล้จะถึงคลินิกละเฮ้ย ถึงละ พี่นีก็มาถึงละ เข้าตรงไหนฝนตก จับล่ม ถ้าพี่นีจะขี่รถไฟมาจากสถานีรถไฟก็ได้เนาะ นี่ขี้เกียจรอขี้เกียจดันขี้เกียจนั่นเนาะ ก็เลยเดินเนาะ เราก็จะขึ้นไปชั้นหนึ่ง ขึ้นลิฟต์ไปชั้นหนึ่งนะพี่นีมาก่อนถึงก่อนครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเราไม่รู้เนาะ ว่าอะไรเนาะรอฉันก่อน แล้ว ลิฟต์จะปิดนะคะทุกคน ดูสภาพ ถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงคลินิกของเราแล้ว เดี๋ยวพี่นีก็ ไป Bonjour docteur. Ça va, merci beaucoup. Il pleut.
Oh yeah.
อ้าว คิดว่าตัวเองมาถึงก่อนครึ่งชั่วโมง เขายิ้มให้ดีดีฮะ D'accord. Merci. Bonjour. Bonjour. มาจน D'accord. Merci beaucoup. มาจนเขารู้จัก พยาบาลรู้จักทุกคนนะคะทุกคน โอ้ย วันนี้แค่3 ชั่วโมงนะทุกคนให้ยาเข้าทางแขน มาถึงแล้วเนาะ นี่ก็เครื่องให้ยาเราเนาะ เดี๋ยวพี่นีจะถอดเอาผ้าแฟนเนาะแล้วก็จะจบคลิปนี้เนาะเพราะว่าเมื่อกี้เดินเข้ามาสวนกับหมอพอดี หมอยิ้มให้ว่าหน้าตาพี่นีสดใสหมอดีใจ รู้จักหมดละ มาจนรู้จัก รู้จัก Bonjour. Ça va bien, merci beaucoup. Ok, je vais pas, excuse-moi, je parle téléphone un peu avec la famille. <laughs>